โอ้นกเขาตัวนี้แม่ มันคือขันหาวขันดองแท้ มาโตอยู่เฮือนนั่นนะ มันคือบ่หาวบ่ขันจังซี่
โอ้ยมันก็หาวนั่นตัวมันบ่แม่นนกแถวนี้ อันนี้นกต่างถิ่นตัวนี่ขันอยู่นี่
ห่วยมันเกี่ยวกันอยู่บ่ต่างถิ่นกับบ่ต่างถิ่นหั่นน่ะ
อ๋อกะแก้วละเนาะ ถ้านกมันอยู่หม่องเก่าน่ะมันเหงา ออกต่างถิ่นมันก็หาวทั้งตัว <laughs> อันเจ้าบ่เห็นบ่แม่เซลเจ้าหั่น อันว่าต้องผัวป่วยผัวป่วย โอ้ย
โอ้ย เราก็ป่วยอีหลีหั่นล่ะเราบ่หาวบ่เซินนโมจักเทื่อ
โอ้ยมันก็บ่หาบ่ซื้อแล้วบ่ได้ไปใส่มาใส่จักเทื่อเนาะ มันเสียจำกัดพื้นที่เว้ย เราปล่อยมันไปมันรู้มันบ่หาดองๆโลดน่ะ อันถือกินไหมมันก็หาวเท่านั้นตัวโค่นห่าง
เฮ้ย
นี่เราว่าแต่ผัวป่วยผัวป่วยเว้ย
โอ้ยแต่พ่อแม่เหรอเนาะ บ่ได้แท้มันเป็นจังซี่เนาะ มากหลายบ่กินใหม่ๆหั่น ก็สะพอ ออกนอกบ้านพากันเห่าดองๆไผก็ได้ว่าสะอวกสะอุย บัดกลับเข้ามาบ้านหั่นนะ ว่ามันภาคลง